ประวัติโรอุน คิมโรอุน หรือที่เราเรียกกันว่าโรอุน มีชื่อจริงว่าคิมซอกอู โรอุนเกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม คริสตศักราช 1996 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2539 โรอุนเกิดที่กรุงโซลเกาหลีใต้ มีกรุ๊ปเลือด B โรอุนบอกว่าส่วนสูงอย่างเป็นทางการของเขาคือ 189 เซนติเมตร แต่จริงๆแล้วเขาสูง 191 เซนติเมตร เป็นผู้ชายที่สูงมากนะคะ มีน้ำหนัก 73 กิโลกรัม โรอุนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮยองฮีไซเบอร์ยูนิเวอร์ซิตี้ โรอุนเป็นศิลปินวง SF9 หรือ Sensational Feeling 9 โดย FF9 เป็นวงแดนซ์ชายวงแรกของค่าย FFC Entertainment SF9 มีสมาชิกทั้งหมด 9 คนนะคะ ตั้งมาตั้งแต่ปี คศ 2016 โรอุนเป็นนักร้องที่หล่อเสียงดีร้องเพลงเพราะมากๆค่ะ และเขายังเป็นผู้ชายที่ชอบออกกำลังกายด้วยนะคะ ด้านผลงานการแสดง โรอุนมีซีรีส์เรื่องแรกคือ Click Your Heart ในปี 2016 จากนั้นในปี 2017 แสดงเรื่อง School 2017 ปี 2018 มีผลงานซีรีส์เรื่อง About Time และ Where Star Land ปี 2019 แสดงซีรีส์เรื่อง Extraordinary You และในปี 2021 เขาก็ได้รับบทเป็นพระเอกในเรื่อง The King's Affection ราชันผู้งดงาม เรื่องนี้น่าติดตามมากๆเลยนะคะ นอกจากผลงานในเรื่องของการเป็นนักร้องนักแสดงแล้ว ด้วยความหล่อและความสูงของโรอุนทำให้เขามีผลงานในเรื่องของการเดินแบบถ่ายแบบอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของคิมโรอุนนักแสดงชาวเกาหลีใต้ ฝากผลงานของคิมโรอุนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ